ตามที่คุณธนกรออกมาชี้แจงตอบโต้นะครับว่า ผมเนี่ยไปดิสเครดิตพรรครวมไทยสร้างชาติพลเอกประยุทธ์ต้องการจัดการทุนสีเทาอยู่แล้ว ก่อนอื่นนะครับใครเป็นคนตั้งสวทรงเอขึ้นมา พลเอกประยุทธ์ ใครได้ประโยชน์จากการเป็นนายกรัฐมนตรีของการโหวตสวพลเอกประยุทธ์และวันนี้ ใคร ที่ไปตั้งพรรคการเมืองแล้วใช้ประโยชน์จากที่ดินและสิ่งปลูกสร้างของสวทรงเอก็พลเอกประยุทธ์ ดังนั้นเนี่ยนะครับพลเอกประยุทธ์ไม่สามารถที่จะปฏิเสธความเกี่ยวข้องการได้รับผลประโยชน์ที่สวทรงเอได้ตอบแทนให้เพื่อแลกเปลี่ยนกับการเป็นสวและการคุ้มครองโดยที่ไม่ถูกตรวจสอบจากตำรวจหรือผู้มีอำนาจใดๆถ้ายังจำกันได้ตอนที่ผมอภิปรายมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบสอง พลเอกประยุทธ์ไม่แม้แต่ จะพูดว่าเดี๋ยวจะตรวจสอบนะครับทำราวกับว่าผมไม่ได้มีการอภิปรายที่เกี่ยวข้องกับสวทรงเอและเอื้อประโยชน์ให้กับพลเอกประยุทธ์เลย ตัวคุณธนกรเองที่ชอบออกมาชี้แจงตอบโต้แทนพลเอกประยุทธ์ก็พูดราวกับว่า ตัวผมเองหลักฐานที่ผมแสดงไม่มีอยู่จริงไม่เคยมีการแสดงหลักฐานราวๆกับว่าพูด ร่องรอยไม่มีพยานหลักฐานใดๆทั้งๆที่ในความจริงผมมีเอกสารไปจนถึงแชทที่แสดงให้เห็นว่าตัวพ่อค้าอาวุธพ่อค้ายาเสพติดฝั่งเมียนมาที่ชื่อว่าทุนมิลักซึ่งถูกจับไปแล้วเนี่ย และคนคนนี้ถูกแบนนะครับถูกแซงชั่นโดยสหภาพยุโรปเนี่ยเกี่ยวข้องกับสวทรงเอคนนี้อย่างไร มีหลักฐานแชทมีความเชื่อมโยงและถ้าท่านไปดูในเอกสารของเจ้าหน้าที่ของรัฐของตำรวจลูกน้องที่เขาทำหน้าที่ได้อย่างเป็นอย่างดีเนี่ย ท่านจะเห็นเลย ว่ามันมีหลักฐานอะไรบ้าง โดยเฉพาะในเรื่องของเส้นทางการเงินที่สามารถมัดตัวสวทรงเอคนนี้ได้อย่างแน่นอน ดังนั้นนะครับอย่ามาใช้วาทกรรม ในลักษณะว่าโอ้นี่มันคือการดิสเครดิตนี่มันใกล้เลือกตั้ง ตัวพวกท่านเองปัจจุบันนี้ยังดำรงตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีเป็นนายกรัฐมนตรียังกินเงินเดือนภาษีของประชาชน ท่านมีหน้าที่ที่จะต้องจัดการปฏิบัติหน้าที่ให้ถูกต้องตามพันธะที่ท่านยังมีอยู่ในเวลานี้ สิ่งที่ผมพูดไปทั้งหมดไม่ใช่การดิสเครดิตทางการเมืองแต่มันคือความจริงทางการเมืองที่มันได้เกิดขึ้นไปแล้ว ท่านปฏิเสธเรื่องราวการใช้สถานที่พักของพวกท่านว่าเป็นการใช้ ในที่ตั้งที่สวทรงเอเนี่ยเป็นเจ้าของ แล้วถ้าสวทรงเอ ถูกจับดำเนินคดี มีการอายัดยึดทรัพย์สิน คำถามที่สำคัญก็คือพรรคของท่านที่จะต้องตั้งอยู่ตั้งอยู่ที่นั่นเนี่ยจะถูกยึดอายัดไปด้วยไหมอาคารสถานที่และที่ดินที่สวทรงเอเป็นเจ้าของและอาจจะถูกสงสัยหรือเชื่อได้ว่าเป็นทรัพย์สินที่ได้มาจากยาเสพติดเนี่ยจะถูกยึดอายัดไปด้วยไหม นี่คือคำถามสำคัญ ดังนั้นนะครับอย่ามาเบี่ยงเบนความสนใจถ้าท่านต้องการปราบปรามจริงจัง ทำเลยครับ อย่างน้อยนะฮะช่วยเสแสร้งว่า ตั้งใจจะทำก็ยังดี